สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสิงห์ ลัคนาสิงห์แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ ไปดูกันค่ะว่าดวงประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวสิงห์กันบ้างค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ อุ๊ย ได้ไพ่ The Lover ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ น่าจะโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แปดดาบค่ะ Knight of Wands สามถ้วย อุ๊ย แล้วก็ได้ไพ่หนึ่งเหรียญด้วยนะคะ หนึ่งเหรียญ King of Cups ไพ่ The Star ไพ่ High Priestess ไพ่ Knight of Pentacles ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ใต้สำรับของเราก็จะเป็นไพ่ Hierophant นะคะ อืม เป็นไพ่ที่ดีนะ ให้ความหมายดีๆทั้งนั้นเลยนะ อาจจะมีแปดดาบมาแจมบ้าง แต่ก็ใช่ปัญหานะคะ เพราะไพ่ขึ้นมาเลิศหรูดูดีมากเลยค่ะ มีไพ่ใหญ่ขึ้นมากี่ใบเนี่ย หนึ่งใบ อ่า สอง สาม สี่ มีไพ่ใหญ่ขึ้นมาสี่ใบ เอาเป็นว่าทุกอย่างเลิศเลอ perfect ไพ่ใบนี้นะคะ คือไพ่ Hierophant คือไพ่พระ ไพ่สังฆราช ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนๆชาวสิงห์คะ ช่วงสองสัปดาห์นี้ อยากจะขอพรเรื่องอะไรบ้าง ไปกราบไปไหว้ไปขอ อ่ะ หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ก็ได้นะ เรามีครูบาอาจารย์ไหม ถ้าเรามีครูบาอาจารย์ที่เคารพ ก็ไปขอพรจากท่านนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณศรัทธาเคารพบูชานะคะ ไปกราบไปขอพร คุณจะได้รับพรนั้น แล้วทุกอย่างจะสมหวังดั่งใจปองอย่างที่คุณปรารถนาจริงๆ บางครั้งนาทีทองแบบนี้ สิ่งดีๆแบบนี้นะคะ มันก็เกิดขึ้นเหมือนกับดวงชะตาของเราเปิดแบบนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง ท่านให้โอกาสคุณ คุณก็ไปขอพร เพราะว่าการที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆชาวสิงห์ทุกๆคนเนี่ยบนโลกใบนี้จะได้มาฟังคลิปนี้ แต่คุณที่ได้มาฟังคลิปนี้ นี่คือพลังงานของคุณที่คุณจะได้ไปขอพรแบบไม่เกินกรรมของคุณนะ พรที่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในความสมหวังนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ The Lover ขอพรในเรื่องของความรัก คุณก็จะได้ความรักที่สมหวัง คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่คุณปรารถนา ที่คุณรอคอยมานานนะคะ สำหรับคนโสด หรือใครที่คบหากันมานานเนี่ย เมื่อไพ่ The Lover ขึ้นเนี่ย ถึงเวลาแล้วที่คุณจะมีข่าวดีนะคะ วางแผน วางแผนในเรื่องของการแต่งงาน การมั่นหมาย การสู่ขอ รักสุขงอมนะคะ รักสุขงอม ตัดสินใจเลือกแล้วว่านี่คือคนที่ใช่สำหรับเขา นี่คือคนที่ใช่สำหรับคุณ นะ โชคดีในเรื่องของความรัก และไพ่แปดดาบเนี่ยออกมาบอกว่าใครที่อยู่ในสถานการณ์แบบเหมือนกับ ติดกับอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะขอโทษนะ ใครที่อยู่ในเรือนจำนะคะ ใครที่ มีอุปสรรคปัญหาที่รู้สึกว่ามันไม่มีทางออก ไม่มีทางแก้ไข ถึงเวลาแล้วที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาปราณีคุณนะคะ ให้คุณได้หลุดพ้นจากสถานการณ์เหล่านี้ อ่ามันเหมือนดวงคุณเปิดนะ พอดวงคุณเปิดปุ๊บ อะไรที่คุณปรารถนานะคะ มันก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณในแบบที่คุณเองก็ ไม่ไม่คาดคิดเหมือนกัน เรื่องบางเรื่อง Knight of Wands นะคะ ออกมาบอกว่า อ่า ใครนะคะที่ทำอาชีพเกี่ยวกับนักเขียน อ่า เป็นนักเขียนกันแล้วกันเนาะ นักเขียน นักวาดรูป อาร์ติส ศิลปินอะไรเนี่ย พวกนี้ค่ะ ในสองสัปดาห์นี้นะคะ ต้องบอกว่าผลงานของคุณจะโดดเด่นมากๆ มันอาจจะเป็นช่วงสองสัปดาห์ที่คุณได้เสนอผลงานออกไป คุณได้ เอ่อ สมมติว่าคุณเขียนนิยายเนาะ คุณก็จะมีเว็บไซต์ของคุณแบบนี้ค่ะ คุณ เอ่อ คุณ คุณเอาผลงานของคุณเนี่ย เรียกว่า เปิด อ่า เปิดในช่วงสองสัปดาห์นี้ ผลงานชิ้นนี้ นิยายเรื่องนี้ งานเขียนของคุณงานนี้ หนังสือของคุณเล่มนี้ อะไรก็ได้ที่เป็นงานเขียนงานวาดงานอาร์ตของคุณเนี่ย ชิ้นเนี้ย โอ้โห คือต้องบอกว่ามันจะเป็นงานที่สามารถต่อยอดให้กับอนาคตของคุณได้เลยนะ เพราะฉะนั้นอยากจะสำเร็จแบบไหน ไปขอพร ท่านจะ บันดาลให้คุณจริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ความมหัศจรรย์ สิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็น ถ้าคุณเชื่อมันก็จะมีอยู่จริงนะคะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณนะคะ ไพ่สามถ้วยกับไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ อ๋อ ขอสองใบนี้ควบกันเลยได้ไหมว่า คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินรับทองฟลุกๆ เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโต บางคนอาจจะถูกลอตเตอรี่นะคะ บางคนอาจจะได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ ไม่รู้ว่ามาจากไหนแบบฟลุกๆอ่ะ มันทำให้สถานการณ์ของเพื่อนๆชาวสิงห์เนี่ย อืม มีการเลี้ยงฉลอง มีการสังสรรค์ เกิดขึ้นได้ไปอาจจะได้ไปงานเลี้ยงงานฉลองมีลาภปากก็ได้นะคะ สามถ้วยคือการงานเลี้ยงงานสังสรรค์ เพราะว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆในชีวิตของคุณได้ด้วยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย โอกาสดีๆ โอกาสเงินโอกาสทอง ที่จะทำให้คุณเนี่ย ได้ไปเติบโตในภายภาคหน้า หมายถึงการเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง การได้เริ่มต้นทำสิ่งดีๆ ทำงานทำการ มีงานเข้ามา มีเงินเข้ามา มีความรักเข้ามา ชีวิตดีดี อ่ะ ถ้าอยากได้แบบนี้ก็ต้องไปขอพรจริงๆนะคะ หรือใครที่เคยแบบเหมือนกับว่าใครที่มีพระคุณกับคุณก็ได้ คุณพ่อคุณแม่หรือใครที่อุปการะคุณใครที่สนับสนุนคุณ ใครที่มีบุญคุณกับคุณ อย่าลืมไปกราบไหว้ อย่าลืมไปขอพร อย่าลืมไปอะไรก็ได้ไปนะ ให้เขาได้รู้ว่าให้ท่านได้รู้ว่าคุณไม่เคยลืมเขาเลย คุณก็จะได้รับความเมตตาปราณีจากเขาเช่นกันนะคะอ่าไพ่ King of Cup ออกมาบอกว่าเพื่อนๆชาวสิงห์คะในเรื่องของความรักนะตรงกันกับความรักเนี่ยใครที่เป็นคนโสดนะอาจจะมีชาวธาตุน้ำนะคะ พิจิกกรกฎมีเนี่ยเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่เข้ามาจีบคุณเข้ามาเติมเต็มเข้ามาเป็นสร้างความสมดุลให้กับชีวิตรักคุณก็ได้มันจะเกิดรักครั้งใหม่ขึ้นมาจะได้คนที่ถูกอกถูกใจรูปร่างหน้าตาดีสูงยาวเข่าดีนะคะหน้าตาดี ผู้ชายก็หล่อเหลาเป็นผู้หญิงก็อ่าสวยงามดาวเด่นเป็น The Star พูดถึง The Star ขอปิดไพ่ใบนี้ได้ไหมคะเพราะว่า YouTube ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ safe นะคะในเรื่องของการโป๊เปลือยอะไรแบบนี้ค่ะเราก็จะถูกปิดสร้างรายได้นะคะขออนุญาตปิดเนาะอ่าทีนี้ไพ่ The Star นี่ออกมาบอกว่าใครที่มาแนวทางทางด้านนักร้องนักแสดงสื่อสาร นำผลงานของคุณออกมาในสื่อโซเชียลออนไลน์ความรู้ความสามารถในด้านในด้านแบบ artist ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะการแสดงที่โชว์ความสามารถของคุณพรสวรรค์ของคุณคุณจะมีชื่อมีเสียงโด่งดังคือช่วงสองสัปดาห์นี้อะไรที่คุณนำเสนอไปเนี่ยมันจะมี feedback กลับมาแบบเป็นอะไรที่คุณแบบโอ้โหเป็นที่น่ายินดีมากๆเพราะไพ่ขึ้นของคุณขึ้นมาขึ้นสวยนะคะการเงินการทองก็จะเข้ามานะคะบางทีเนี่ย อ่ะผลงานของคุณสมมติว่าคุณเป็นนักเต้นใช่ไหมแล้วบังเอิญว่าคุณมีไอเดียอะไรไม่รู้บรรเจิดมากๆนะคะในช่วงสองสัปดาห์นี้มีไอเดียบรรเจิดแบบ โอ้โหอยู่ๆก็นึกท่าเต้นนี้ขึ้นมาแล้วคุณก็ อ่ะจัดการเต้นแล้วก็ลง YouTube ลง TikTok ลงอะไรก็ได้ที่เป็นสื่อโซเชียลของคุณนะคะเผลอๆคุณอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตมีไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าได้ค่าโฆษณาคนจะเข้ามาดูคุณถล่มทลายอะไรแบบนี้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะอ่ะเกิดมันเกิดขึ้นได้จริงๆค่ะมีชื่อมีเสียงมีความอุดมสมบูรณ์นะคะหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้าน ด้านเอ่อเกี่ยวกับพวกรีสอร์ทอะไรพวกนี้ค่ะรีสอร์ทธรรมชาติ อืมเปิดรีสอร์ทให้พักให้อะไรก็แล้วแต่นะคะในในในช่วงจังหวะสองสัปดาห์นี้ก็จะมีลูกค้านะคะมาพักรีสอร์ทของคุณแล้วก็เกิดความประทับใจบอกต่อกด คือแบบเหมือนกับ แชร์ต่อไปว่าสถานที่นี้นะเป็นสถานที่ที่โอ้โหมาแล้วเนี่ยสงบสุขมีความสุขเหลือเกินได้มาพักผ่อนเต็มที่อะไรแบบเนี้ยแล้วอยู่ๆก็อะไรรู้ไหมคะเกิดขึ้นก็คือคนก็จะเข้ามาพักในรีสอร์ทของคุณแล้วเงินก้อนใหญ่ก้อนโตมันก็มาแบบที่คุณก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะคะเกิดขึ้นได้นะเพื่อนๆชาวสิงห์นะคะเอาเป็นว่าเมื่อไพ่ The Star ขึ้นมาเนี่ยชีวิตของคุณจะพบแต่ความสงบสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ความสบายอกสบายใจ ยิ่งได้ไพ่ The High Priestess ขึ้นมานะคะใครที่อยากจะไปเสริมความงามไปทำศัลยกรรมหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านทางด้านสายจิตวิญญาณก็ได้นะเอออ่านพุ่งอ่านไพ่อะไรพวกนี้คือดีค่ะช่วงนี้ บอกได้เลยว่าผลงานของคุณนะคะการทำงานของคุณไอเดียของคุณนะคะบรรเจิดแบบ สมองโล่งอะไรก็ได้นะ ดีดีมากๆเลย งานที่มาจากความคิดไอเดียสร้างสรรค์อะไรก็แล้วแต่นะคะ งานที่ขายผลงานเกี่ยวกับด้านชุดเจ้าสาวก็ได้น้ำหอมก็ได้เครื่องประดับก็ได้ที่มาทางผู้หญิงกระเป๋ารองเท้า แต่ว่ามันจะต้องเป็นงานที่มีไอเดียสร้างสรรค์นิดนึงนะ เช่นรองเท้าเนี่ยสมมติว่าเขาก็ขายรองเท้าทั่วๆไป แต่คุณอาจจะเป็นรองเท้าผ้าใบที่เพ้นลายอะไรแบบนี้ก็ได้ ที่บางทีเนี่ยอาจจะเป็นไอเดียของคุณเพิ่มเติมลงไปแบบนี้ค่ะ น้ำหอมคุณอาจจะเอามาผสมเอง คุณอาจจะคิดค้นสูตรของคุณขึ้นมา แล้วกลายเป็นว่ากลิ่นหอมนั้นมันเออติดตลาดแบบนี้เราก็กลายเป็นมีชื่อเสียงขึ้นมา เงินทองไหลมาเทมา มันเกิดขึ้นได้ เพราะไพ่บอกแบบนั้นนะคะ เราก็อ่านกันไปตามไพ่นะ เราไม่ได้อวยคุณจนเวอร์วังอลังการ เพราะไพ่หนึ่งเหรียญคือไพ่แห่งโอกาสเงินโอกาสทองที่จะหลั่งไหลมาหาคุณ เพราะฉะนั้นสองสัปดาห์นี้เป็นช่วงสองสัปดาห์ที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆในเส้นทางการเงินและความสำเร็จในเรื่องของการงาน อย่าลืมอิงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ที่มีพระคุณกับคุณด้วย ใครเคยย้ำอีกทีนะคะ ใครเคยช่วยเหลือคุณอย่าได้ลืมบุญคุณนะ ไปเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณ ยิ่งคุณกตัญญูเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งโชคดีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะไพ่ Knight of Pentacles ออกมาบอกว่าช่วงนี้การเงินคุณดีมากหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะคะ คุณจะมีลูกค้าที่มีสตุ้งสตางค์มีเงินมีทองเนี่ยมาอุดหนุนสินค้าของคุณ จะมีคนนำเงินนำทองมาอุดหนุนกิจการของคุณ จริงๆ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ใครที่ทำด้านเกี่ยวกับ คอนโดที่พักอาศัย หรือออกแนวรีสอร์ทเนี่ยออกแนวแบบเป็นคอนโดเป็นที่พักอาศัยเป็นโรงแรมอะไรพวกนี้ค่ะ ช่วงนี้อย่าลืมไปขอพรนะ ขอให้ลูกค้าเยอะๆ เฮงๆ รวยๆ คุณจะได้นะคะ คุณจะได้ มันมันไม่ได้หมายความว่ามันมันเกิดทุกขึ้นทุกช่วงนะ ไอ้ไอ้ไอ้ตรงตรงเนี้ย <laughs> มันเหมือนกับเฮ้ยช่วงช่วงเนี้ยดวงของคุณดี แล้วยิ่งคุณได้มาฟังคลิปนี้แล้วเนี่ย โอ้โห มันเป็นโอกาสดีๆของคุณที่คุณ ที่คุณเนี่ย ขอพรแล้วหรือทำสิ่งนี้แล้ว สิ่งที่เราแนะนำไปแล้วเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จเงินทองจะมานะคะหนึ่งเหรียญแล้วก็หนึ่งถ้วยนะ มันจะแบบ คือใครมาทางด้านนี้บอกได้เลยนะคะว่ามันจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิดคุณจะได้ลูกค้าตัวใหญ่เป้งๆคุณจะได้คนที่ร่ำรวยเงินทองมาแบบอุดหนุนมากิมาแบบมาแบบเอ่ออุดหนุนกิจการของคุณมาเข้าพักที่พักของคุณอ่าที่ที่อาศัยของคุณ หรือใครที่กำลังเล็งขายนะคะ ในเรื่องของคอนโดอะไรพวกนี้ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าคุณมีโอกาสที่จะขายได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตด้วย แต่ว่าสองสัปดาห์นี้คุณต้องมีการ take action นะ แล้วก็อย่าลืมไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะเพื่อนๆชาว ชาวสิงห์แล้วก็ถ้าใช้ดีนะคะ ช่วยแชร์คลิปนี้ให้ด้วยก็ได้นะ <laughs> นะคะอ่าเป็นอ่าเป็นการช่วยเหลือกันและกันเนาะเพราะว่า energy ดีขนาดนี้ต้องแชร์แล้วจริงไหมอ่าไพ่นางฟ้านะคะ อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวสิงห์กันบ้าง โอ้ย ขอให้คุณฟังนะคะ ฟัง intuition นะคะ ในตัวคุณค่ะ ช่วงนี้ ถ้าเซนส์ของคุณบอกว่า ถ้าคุณทำสิ่งนี้แล้วคุณจะรวยแน่นอน ทำเลย ตัดสินใจเลย เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ความสงบสุข แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดในชีวิตของคุณเนี่ย ช่วงเวลานี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้แก้ไขมัน เมื่อแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีเลิศแล้วเนี่ย โอกาสดีๆก็จะกลับมาหาคุณ จริงๆ สมมติว่าเคยแบบ เอ๊ะ รู้สึกผิดใจกันไปกับคนที่เขาเคยช่วยเหลือเรา เราอาจจะมองเขาในแง่ไม่ดี เออ ก็ไปขอโทษเขา ไปขอโอกาสจากเขา ไปแบบเออ ปรับความเข้าใจสักนิดนึง คุณก็จะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมัน มันแก้ไขได้หมด ใครที่มีเรื่องราวรู้สึกเหมือนไม่สบายอกไม่สบายใจ ช่วงสองสัปดาห์นี้เป็นช่วงสองสัปดาห์ที่คุณควรจะแก้ไขสิ่งที่ติดค้างในใจ การลดอีโก้ลงมาก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ทำผิดอะไรก็ยอมรับผิด ก็ไปขอโทษ ก็แค่นั้นเอง ไม่มีอะไร ถ้าคุณพร้อม ทุกอย่างที่เราทำนายไปจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวสิงห์นั่นเองนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมพบกับความมั่งคั่งร่ำรวยสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างมันจะไหลมาเทมาทั้งความรักทั้งการเงินความสำเร็จ แล้วก็ดวงชะตาของคุณเปิดแล้ว ขอให้คุณได้มองเห็นโอกาสตรงนี้นะคะ ลองไปทำดูค่ะนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะคะเอ่อแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกันเสมอมา แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ